โดยเวทีระดมความคิดเห็นครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงแรมบูแรบบิทจันทบุรีค่ะมีนายพิสารพงษาพิษเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นประธานระดมความคิดเห็นต่อร่างมาตรฐานสินค้าเกษตรค่ะเรื่องของหลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการรับวัตถุดิบของโรงรวบรวมและคัดบรรจุทุเรียนมาตรฐานบังคับซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นทั้งออนไลน์และออนไซต์ค่ะเพื่อเป็นการสนองความคิดเห็นต่อร่างมาตรฐานสินค้าเกษตรที่จัดทำขึ้นมาและนำไปใช้เป็นมาตรฐานการดูแลให้เป็นระบบในปี 2566 ค่ะสำหรับร่างมาตรฐานสินค้าเกษตรหลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการรับวัตถุดิบของโรงรวบรวมและคัดบรรจุทุเรียนมี 5 ข้อหลักด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1 ขอบข่ายของมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ครอบคลุมข้อกำหนดและมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ไม่ครอบคลุมค่ะ 2 นิยามความหมายของคำที่ใช้ในมาตรฐานสินค้าเกษตรเช่นโรงรวบรวมทุเรียนโรงคัดบรรจุวัตถุดิบรุ่นหรือวัตถุดิบที่รับเข้าแต่ละครั้ง 3 ข้อกำหนดกระบวนการรับวัตถุดิบต้องมีมาตรการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นไปตามมกส.3 มาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องทุเรียน 4 วิธีการซักตัวอย่างเพื่อวิเคราะห์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนเช่นขนาดรุ่นทุเรียนที่รับมามากกว่าหรือเทียบเท่ากับ200กิโลกรัมและต้องซักตัวอย่าง10กิโลกรัมประมาณรุ่น 201-500 กิโลกรัมจะต้องซักตัวอย่าง20กิโลกรัมและ 5 วิเคราะห์ให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในมกส.3 มาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องทุเรียนรวมไปถึงการตรวจสอบน้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนจนถึงเกณฑ์ตัดสินทุเรียนอ่อนแก่ค่ะ ร่างมาตรฐานสินค้าเกษตรนี้จะเป็นข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันและเป็นมาตรฐานสินค้าเกษตรของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับโรงรวบรวมและคัดบรรจุทุเรียนเพื่อให้ได้ผลทุเรียนคุณภาพได้มาตรฐานและเหมาะสม